สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความผ่านทางกลุ่ม Facebook ที่ชื่อว่า FC ทีมงานทนายประชาชนซึ่งข้อความดังกล่าวมีดังนี้ครับ ขอสอบถามท่านผู้รู้ในกลุ่มนี้สักหน่อยในกรณีที่ตำรวจบอกว่ามีหลักฐานเด็ดจากการตรวจสอบเส้นผม โดยการใช้แสงซินโคตรอนพิสูจน์ตามที่พิธีกรคุณหนุ่มพยายามอธิบายว่าเป็นเส้นผมเส้นเดียวกัน โดยดูจากการตัด การเฉียง องศาเอามาตรวจว่า เข้ากันเป็นเส้นเดียวกันกับเส้นผมที่พบบนเขา30กว่าเส้นมีเส้นหนึ่งที่ตรวจพบบนรถ และบอกว่าเป็นเส้นเดียวกันดิฉันสงสัยแสดงว่าลุงพล ตัดผมน้อง2ครั้ง ตัดครั้งแรกตกบนเขา ตัดครั้งที่2เส้นหนึ่งอยู่บนเขาอีกส่วนหนึ่งของเส้นผมนั้น บินมาตกในรถ มันไม่มีเหตุผลว่าทำไมต้องตัด2ครั้ง หรือเส้นที่พบในรถจะไปตรงกับเส้นผมบนหัวน้องชมพู่ซึ่งก็เป็นไปไม่ได้เพราะศพน้อง ถูกเผาก่อนที่ตำรวจมาค้นรถของลุงพล หรือตำรวจ ดึงผมน้องก่อนเผา ทั้ง30กว่าเส้นที่เป็นเส้นเดียวกันกับที่โดนตัด และที่อยู่บนรถลุงอ้าวแล้วจะรู้ได้ยังไงเส้นไหนเส้นเดียวกันกับ30เส้น โอ้ยงง ใครก็ได้ช่วยอธิบายให้ดิฉันเข้าใจทีปลอถ้าอ่านแล้วงงก็ขออภัย พยายามเต็มที่แล้วค่ะ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าใครจะไปรู้ว่าเก็บได้จากในรถจริงหรือไม่ และบางทีน่ะไอ้เส้นที่บอกว่าต่อเข้ากันได้อย่างที่เครื่องนั้นแสดงผลพิสูจน์ออกมา มันอาจจะถูกตัดออกเป็น2ท่อนในภายหลังก็เป็นได้แต่ก็นั่นแหละ เราก็ทำได้แค่คิดสงสัยสุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้เพราะหมายหัวเพราะหมายจับมันเกิดขึ้นแล้วเฮ้อถัดมานะครับบอกว่า ถ้าให้คิดนะ เอาเส้นผมที่เจอบนเขา1เส้น มาตัด แล้วบอกว่าครึ่งหนึ่งเจอบนเขาอีกครึ่งหนึ่งเจอในรถลุงถามว่าหลักฐานทั้งหมด เก็บอยู่ที่ใคร ก็ที่ตำรวจดังนั้น หากบอกว่าตำรวจทำหลักฐานแบบนี้ขึ้นมาได้ไหมผมว่าโคตรง่าย ในสถานการณ์ที่ต้องจับลุงให้ได้แต่ถ้าเป็นหลักฐานจริง มันก็เป็นโอกาสหนึ่ง ในกี่พันล้านก็ไม่รู้ ทนายสุกิจ พูลศรีเกษมได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับลุงพลผ่านทาง Facebook ดังนี้ครับ การขออำนาจศาลออกหมายจับต้องมีเหตุตามกฎหมาย โดยดร.สุกิจ พูลศรีเกษม ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายศึกษากรณีที่ศาลออกหมายจับลุงพลในชั้นสอบสวน นำไปสู่ มีการร้องขอให้สภาผู้แทนราษฎรแก้กฎหมาย ปัจจุบันนี้สังคมยังสับสนเรื่องการออกหมายจับของศาล จริงๆแล้วศาลไม่อยากจะออกหมายจับใคร ทั้งนี้ศาลไม่ใช่คู่ขัดแย้งกับใคร แต่เป็นเพราะกลไกของกฎหมายที่ให้อำนาจ ไว้เพื่อเป็นการถ่วงดุลอำนาจ ตำรวจ แต่เดิมน่ะออกหมายจับเองได้ จึงได้มีการแก้กฎหมายในขณะนั้น ตัดอำนาจของตำรวจในการออกหมายจับเอง ให้เป็นอำนาจของศาลตามที่ตำรวจได้ชงเรื่องขึ้นมาพิจารณาฝ่ายเดียว สังคมก็จะมองอีกว่าศาลออกหมายจับง่ายจังนั้นแท้จริงแล้วเป็นกลไกของกฎหมายที่บัญญัติไว้ กรณีลุงพล เป็นกรณีศึกษา ลุงพลถูกดำเนินคดีที่สภ.กกตูมหลายคดี ในสำคัญในทางอาญาที่มีโทษจำคุก ลุงพลก็ไปตามหมายเรียกทุกนัดของตำรวจทุกนัด ไม่มีพฤติการหลบหนี แต่ถูกออกหมายจับในคดีอื่นโดยไม่ออกหมายเรียก เช่นเคย ปฏิบัติในคดีก่อนๆ แม้เจตนาของกฎหมายจะเปิดช่องให้ตำรวจออกหมายจับได้ในคดีที่มีอัตราโทษเกิน 3 ปี โดยไม่ต้องขอหมายเรียก ตำรวจต้องมีเหตุผลตามกฎหมายในการออกหมายจับ มีความจำเป็นเร่งด่วนหรืออย่างไร หากไม่ออกหมายจับแล้ว จะมีอุปสรรคต่อการสอบสวนอย่างไร นี่คือหัวใจในการคุ้มครองสิทธิ์ของประชาชน เว้นแต่มีการกระทำผิด ซึ่งหน้าตำรวจที่จะจับได้ โดยไม่มีหมายจับที่ทนายลุงพลไปรัฐสภา เพื่อเรียกร้องให้มีการแก้กฎหมายก่อนที่ศาลจะออกหมายจับทุกคดี ต้องมีการไต่สวนก่อน โดยให้มีหมายเรียก ให้ผู้ถูกกล่าวหาใช้สิทธิ์ นำพยานเข้าไปซักค้าน และนำพยานหลักฐาน มาสู่ศาลได้นั้น เพื่อให้ได้ความจริงตามคำร้องของตำรวจ ที่จะขอให้ศาลออกหมายจับนั้น มีมูลหรือไม่ ให้สอดคล้องกับประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา 165 และคดีที่มีอัตราโทษสูง ตามประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา 165/1 ที่แก้ไขไหม หรือผู้ถูกกล่าวหา ทำคำแถลงเองยื่นต่อศาลตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา 165/2 การที่ตำรวจขอให้ศาลออกหมายจับไม่มีมูลเพื่อเป็นการถ่วงดุลอำนาจตำรวจที่จะขอให้ศาลออกหมายจับตามอำเภอใจ เว้นแต่ตำรวจมีหลักฐานแสดงต่อศาลว่า มีหมายเรียกไปยังสถานีตำรวจพื้นท้องที่ ผู้ต้องหามีภูมิลำเนาอยู่ว่าเป็นผู้ส่งหมาย ให้ผู้ต้องหาโดยชอบแล้ว ได้รับรายงานหลักฐานเป็นหนังสือว่า ส่งไม่ได้พนักงานสอบสวนจึงมีอำนาจที่จะร้องขอให้ศาลออกหมายจับ บทความโดย ดร.สุกิจ ภูลศรีเกษม ทนายเกิดผลแก้วเกิดได้โพสต์บทความที่เกี่ยวข้องกับลุงพลดังนี้ครับ เมื่อวานในรายการคมชัดลึก ที่มีพิธีกรถามว่ารู้สึกอย่างไรกับกรณีที่ลุงพลไปร้องกมธ.และแถลงข่าวที่สภา ผมไม่ตำหนิไม่แปลกใจที่ลุงพลในฐานะผู้ต้องหาจะแสวงหาความชอบธรรมร้องเรียนไปยังหน่วยงานต่างๆเพราะ ถ้าหากเขา รู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมประกอบกับการที่ทางราชการเองก็เปิดช่องให้ ผู้ที่เชื่อว่าตนเองไม่ได้รับความเป็นธรรมร้องเรียนส่วนราชการต่างๆได้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นศูนย์ดำรงธรรม ผู้ตรวจการแผ่นดิน สำนักนายกแม้กระทั่ง กรรมาธิการที่เกี่ยวข้อง ส่วนนี้ผมมองว่าลุงพลไม่ผิดครับแต่จะมีผู้ต้องหาหรือประชาชนสักกี่คน ที่ประธานกรรมาธิการนำไปแถลงข่าวในสภาและปฏิบัติเช่นนี้ต่อประชาชนทุกคนหรือไม่ หรือเลือกปฏิบัติเพราะเป็นคดีดัง เป็นคนดังเท่านั้น โดยภายหลังนะครับที่โพสต์ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าก็ดีค่ะเป็นบรรทัดฐานกันไป ผู้ต้องหาทุกคนสามารถทำแบบนี้ได้ ถัดมานะครับบอกว่าในความคิดของผมแล้วลุงพลไม่น่าจะเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้ด้วยซ้ำ เขาก็เป็นแค่ คนตามกระแสที่มีผู้จัดตั้งให้เขา นั้นก็คือสื่อ ใครบ้างไม่อยากได้เงินได้โอกาส ที่จะทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ ไม่เคยได้รับมาเลยในชีวิตถัดมานะครับบอกว่าฟังก็เห็นใจนะคะหากมีช่องทางที่จะช่วยตัวเองได้ก็ย่อมต้องทำส่วนทนายเองก็ถูกต้องแล้วที่ไม่รับว่าความเพราะการต่อสู้คดีต้องมีทนายเข้าใจทุกฝ่ายค่ะถัดมานะครับบอกว่า โดยหลักการผมเห็นด้วยกับท่านแต่วิธีการที่คุณศิระ และทนายความชัยพลทำแบบนี้ผมมองว่าได้ราคาเกินไปครับถัดมานะครับบอกว่าทุกคดีศาลยังไม่ได้ตัดสินแล้วเอาความเชื่อของตัวเองมาตัดสินคนอื่นมันไม่ถูกต้องถ้าเป็นตัวเราโดนบ้างจะรู้สึกยังไงอีฉันไม่ได้เป็นญาติกับลุงพลแต่เชื่อมั่นทนายตั้มแกมีคุณธรรมพอที่จะไม่ช่วยคนผิด